ใจกว้างๆไว้ ใจกว้างใจใหญ่ กายก็อยู่ในใจได้ ถ้าใจไปอยู่ในกายนี่ ใจก็จะไป หมกมุ่น หมกมุ่นครุ่นคิด เพราะว่ากายมันครอบงำใจ ใจ ดวงเล็ก ใจก็จะอ่อนแอ ถ้าใจเข้มแข็งแล้ว ใจเข้มแข็งมีกำลังใจดี ใจก็จะใหญ่ ใจใหญ่ก็ กายก็อยู่ในใจได้ การเจริญกายคตาสติเนี่ย ก็คือให้ กายมาอยู่ในใจซะเลย กายเล็กลง ใจใหญ่ขึ้น ใจใหญ่ก็จะมองเห็นได้ชัดขึ้น มองเห็นกาย ได้มากขึ้น มองเห็นควบคุมได้ง่ายขึ้น ก็เลยทำใจให้ใหญ่ๆกว้างๆไว้ ใจใหญ่ใจกว้าง ใจดี ใจที่ใหญ่กว้างดีนี่เป็นใจที่ ผ่อนคลายนะไม่ถูก กายครอบงำ เพราะว่าการเจริญกายคตาสติเนี่ย ถ้ากายมาครอบงำเรา ก็เหมือนคนทั่วๆไปนี่แหละถูกกายครอบงำ ทำงานมากก็เหนื่อย อยู่เฉยๆก็เหนื่อยนะเรียนมากก็เหนื่อย ไม่เรียนก็เหนื่อย มีงานก็เหนื่อย ไม่มีงานก็เหนื่อย มันเหนื่อยไปหมด เพราะว่าใจนั้นตกเป็นทาสของร่างกาย ใจตกเป็นทาสของร่างกาย ใจครอบงำร่างกาย ใจไปอยู่ในกาย เหมือนคนไปอยู่ในรถนี่แหละ รถพาไปไหนจะล้มจะคว่ำ ก็คนก็เจ็บ แต่ถ้า ใจมันอยู่ ใจอยู่ข้างนอก ให้กายข้างในแทนก็เหมือนรถบังคับ รถบังคับที่เด็กๆเล่นกันนี่แหละ มันก็บังคับไปตามทางได้ คนเราก็เหมือนกันนะสามารถที่จะบังคับ ร่างกายได้ เหมือนชีวิตคนเราเหมือนเราเล่นเกมนะ ต่างๆนี่เราบังคับเกม แต่ถ้าเราเป็นเกมไปซะเองก็คือใจเราไปอยู่ในกายนะเราก็อยู่ในเหตุการณ์จริง ก็จะมีอารมณ์ร่วม มีความรู้สึกด้วย มีอารมณ์ด้วย มีความคิดด้วย มันก็เป็นจริงเป็นจัง ทำให้ชีวิตนี้ที่เขาเรียกว่าสมมุติ มันก็จะไม่เป็นอย่างที่สมมุติ ก็จะไปจริงจัง ไปทุ่มเท ไปหมกมุ่น ไปผูกพัน ไปยึดติด กับทุกเรื่องราวในชีวิต ทุกบทบาท ทุกหน้าที่ ทุกตอน ทุกภาค ทุกขณะ พอสุดท้าย ก็ไม่ได้อะไรหรอก โลกนี้เป็นความว่างเปล่า คนเราก็จะเครียด เครียดเวลาว่างเปล่า เรียนไปไปเรียนไปเรียนไปก็ว่าง ทำงานทำงานไปก็ว่าง มีงานมีเงินมีความรู้ความสามารถ มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ยังรู้สึกว่าว่างเปล่า ทีนี้เราจะเครียดจะทุกข์แล้ว นะ ก็จะหันไปหมกมุ่นกับอบายมุขต่างๆ ทำไมคนที่รวยมีความรู้ทำไมไปเล่นการพนัน ทำไมยัง หมกมุ่นแต่เรื่องสิ่งเสพติด ก็เพราะ นี่แหละกายครอบงำ แต่ถ้า เรา กายอยู่ในใจนะ ใจมันไม่เรียกร้องมาก ไม่ต้องการมาก ร่างกายก็ ไม่เหนื่อยใจก็จะพลอยไม่เหนื่อยไปด้วย ก็เลยใจใหญ่กว่ากายเนาะ ใจต้องใหญ่กว่ากาย แต่ถ้ากายใหญ่กว่าใจก็ลำบากแน่ ใจจะอึดอัดนะ ใจกัดคับแค้นนะ ใจจะ เหนื่อยง่าย เหมือนเราคับที่อะไร นะ คับที่อยู่ยากเนาะ อยู่ไปเรื่อย อยู่ไปทุกที่ ที่ไหนอยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ไป ไปไม่ได้ก็อยู่ อยู่ไปอยู่มานะ ไปไปมามา เพราะว่าใจมัน เล็ก ใจน้อย ใจ มันไม่สว่างพอ ไม่สงบ ไม่นิ่ง ไม่เย็นพอ ไม่ใหญ่พอ ใจไม่ใหญ่ กรรมมันใหญ่กว่าใจ ก็คือร่างกายมันใหญ่กว่าใจ ก็เลยพากายไปซะทุกที่ ทุกหนทุกแห่ง ถ้าเป็นนักปฏิบัติก็ไปซะทุกถ้ำ ทุกวัด ทุกสำนัก ทุกอาจารย์ ลาดตระเวนทั่ว สารพัด ทั้งเมืองนอกเมืองใน สุดท้ายก็ยังต้อง ผิดหวังไม่ได้ดั่งใจ ถูกยินดียินร้าย ถูกความชอบไม่ชอบ ความพอใจไม่พอใจ บีบบังคับ ถ้าต้องเจอทางใครทางมัน เจอเวรบ้าง เจอวิบาก เจอกรรมบ้าง เจอสารพัดสารเพ ทั้งนักปฏิบัติด้วยกัน คนในสังคม แต่ถ้าเราเจริญกายคตาสตินะที่ไหนก็ได้ นะใจเอากายมาอยู่ในใจเสีย นะเห็นกายเป็นอสุภะบ้าง เป็นธาตุบ้าง เป็น อานาปานสติบ้าง นะเป็น ซากศพบ้างก็พิจารณากันไป จนใจ จนใจย่อยกายเล็กลง นะ ใจใหญ่ใจหลุดพ้นใจวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานไป วางกายได้นะคนเราถ้าวางกายได้ก็นิพพานแหละ วางกายได้ไม่ยึดติดในขันธ์ทั้งห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็อยู่ในขันธ์ในกายนี่แหละ เมื่อเราวางได้ก็วางอุปทานได้วางทิฏฐิวางตัณหาอวิชชาได้วางมานะความถือตัวตนได้ ท่านก็เลยให้เรา ให้ใจใหญ่กว่ากายนะใจเป็นใหญ่อย่าให้กายเป็นใหญ่ เวลาเกิดทุกข์เกิดโทษเกิดความแก่เจ็บตายวัดพลาดผิดหวังไม่ได้ดังใจก็วางได้ไม่เป็นไรแล้วนะไปทุกข์ก็ทุกข์ที่กายไม่ถึงใจแต่ถ้าใจเล็กเนี่ย ทุกทีไรก็ตกมาถึงใจทุกทีเพราะใจมันอยู่เบี้ยเบี้ยล่างเนาะเหมือนเจ้านายมีปัญหาอะไรก็โยนผิดไหมลูกน้องอย่างนี้ ถ้ากายเป็นใหญ่เนาะแต่ถ้าใจเป็นใหญ่ ก็ ความผิดนั้นก็ไม่ตกถึงใจเพราะใจลอยตัวลอยลำ ชิ่งหนีได้ ก็เลยให้ใจเป็นใหญ่ไว้ใจเหนือสิ่งใดอย่าให้ ตกไป ในกายเพราะกายเป็นที่ตั้งแห่งอบายคือความไม่สบายอยู่เรื่อยแหละตั้งแต่หลับจนตื่นเดี๋ยวหิวเดี๋ยวกระหาย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวปวดท้อง สารพัดสารเพ ใจนั้นไม่ไม่ได้ปวด มันมีใจเขาเรียกว่าหัวใจก็จริงแต่มันไม่มีหัวหรอกก็เลยไม่ปวดหัวใจมันเป็นดวงก็จริงแต่ว่า มันเป็นดวงใจก็ไม่ปวดใจไม่เจ็บใจเพราะว่าใจใหญ่กว่ากายเนาะ ร่างกายมันก็ธรรมดาแหละเกิดแก่เจ็บตายผิดหวังพลัดพรากไม่ได้ดั่งใจเจอทุกข์ธรรมชาติในโลกเป็นอย่างนี้ แต่ใจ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 ไม่เป็นไร ใจไม่เป็นไร ใจสบายดีใจว่างใจสงบใจนิ่งใจเย็น ใจผ่องใสใจบริสุทธิ์ ใจหลุดพ้น ใจไม่เศร้าหมอง ใจคลี่คลายผ่อนคลาย ก็เอาเป็นอย่างๆนะเอาใจแล้วกันกายนี่คงเอาไปไม่รอดละ ไหนๆเกิดมาแล้วก็ ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายผิดหวังพลัดพรากไม่ได้ดั่งใจเจอทุกข์กับพูดง่ายๆแต่มันก็เกิดระดับแหละแต่เราก็ให้ใจใหญ่กว่ากายซะ ใจใหญ่กว่ากายก็จบข่าวกันได้นั่นแหละมันก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวล คนเราส่วนมากจะกังวลใจเพราะใจตกเป็นทาสของกายนะไปอยู่ในกายเสีย เปลี่ยนกลับกลับด้านเหมือนเสื้อเนี่ยเราก็กลับด้าน ให้ใจเมื่อก่อนเราเราเกิดมาใจมันอยู่ในกายนะมาฝังอยู่ในกาย นี่ออกออกมาอยู่นอกกายบ้างให้กายไปอยู่ในใจบ้างเปลี่ยนกัน กายไปอยู่ในใจปุ๊บกายเล็กใจใหญ่ใจใหญ่ใจจะดีนะใจก็จะสามารถทำให้ร่างกาย เป็นปกติได้สงบได้ไม่ฟุ้งซ่านไม่เล่าร้อนแล้วก็ ไม่มืดมนแต่ถ้ากายครอบงำใจเมื่อไหร่โอ้เล่าร้อนมืดมนสับสนฟุ้งซ่านมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องให้คิดมีแต่อารมณ์และความรู้สึกไขว้เขวตลอดฝืนตลอดกังวลวิตกตลอด เขาเรียกว่าเพลิดเพลินแล้วคิดพล่านตลอดทีนี้ก็ไม่เพลินแล้ว ใจเป็นใหญ่แล้วใจก็ไม่เพลินแล้วใจเป็นผู้ใหญ่มันก็เป็นผู้ใหญ่นะมีหน้าที่ความรับผิดชอบแล้ว ก็ไม่เพลินไม่พล่านแล้วไม่คิดพล่านไม่พูดเพลินไม่ทำอะไรเพลินเพลินแล้ว นะก็คิดก็ใช้สติปัญญาแทนนะทำอะไรก็เป็นประโยชน์นะพูดอะไรก็มีสาระ ก็เลยใจเป็นใหญ่นะ นะกายอยู่ในใจนะใจอยู่นอกกายเป็นใหญ่ เมื่อใจเป็นใหญ่แล้วทุกอย่างก็โอเคละผ่านไปได้นะที่คลายผ่อนคลาย ธรรมะก็ธรรมะ นะก็ ไม่กังวลกับธรรมะเรียกว่าหลักปริยัติหลักปฏิบัติหลักปฏิเวท เพราะจริงๆธรรมะท่านให้มาสนใจที่กายที่ใจนะให้กายเป็นใหญ่พยายามพลิก หมดล็อกให้กายมาเป็นใหญ่บ้างอย่าให้กายให้ใจมาเป็นใหญ่อย่าให้กายข่มอยู่ ฉะนั้นเราก็เลยต้องใจเป็นใหญ่ในที่ทั้งปวงทุกส่วนของร่างกายทุกอณูทุกปรมาณูของร่างกายนะ กาย เล็กๆไม่เป็นไรใจต้องใหญ่ไว้นะ ใจใหญ่กายเล็กก็สบายเบาโล่งโปร่ง ก็ไม่โศกเศร้าไม่เศร้าหมองไม่หวั่นไหว ในความเป็นไปของร่างกายเพราะเราอยู่เหนือ กาย เข้าใจตามนี้นะ สุขขังเสติ ทุกคน